สวัสดีครับ อยู่ผมช่องนายเบียร์ ชาแนล ครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถตัวแรงครับ สตาด้า เอ็ล สองร้อย โอ้ โบใหญ่ โบใหญ่ ดูครับ เขาทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้ เจาะพื้นกระบะครับ สายบันเทิง บวกกับ สายซิ่ง ในคันเดียวกันครับ นี่นายเป็นดอกสิบห้าครับ ตัดพื้นโดยช่างออส สวยครับ สวย ตาด้าตัวแรงครับ โอ้ เทอร์โบใหญ่มากเลย นี่ ทีแรกโปรเจกต์คันนี้จะเป็นโบคู่ครับ ทำไปทำมาใส่โบตัวเดียว หรือทำใหม่หมดครับ ทีแรก ใส่เป็นพอร์ตออกหลังกระบะ ไม่สะใจครับ เจาะลงพื้นเลยครับทีนี้
ตัดใจกว่าครับ
สะใจกว่าครับ ตัดพื้นโดยช่างออสโมดิฟาย
ไปหาจ้างมันไหนก็มันเหลือพอดีนะ
<laughs> ฝีมือครับ ฝีมือ ดอกสิบห้านิ้ว โอ้ แม่เหล็กสองก้อน
เดี๋ยวมันอยู่
เอียง
รัดมันก็มันก็ ยึด หัวยึดไถ่ได้อันนี้ก็เสียมไงนี่เป็นยังไงวะ เสียมพวกมันนี่เจาะยึดไม้พี่
อยู่
ฮะ
อยู่อยู่แล้วมันเสียบอยู่แล้วเนาะ
อะไรพี่ก็ ใส่เขาการไปเลย เขาการ
โหระดับสั่งออดแล้ว
เจาะใส่ ไป
<laughs> อยู่อยู่
พักเดียวนะสามวันนะทั้ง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 คอนหมดนะ
ตามใจช่างครับตามใจช่าง
เอาของมาเลย
นี่เหลือจะไม่ห้องวันนี้หรือว่าห้องไทยเสียมเลยวะ
ห้องอะไรนี่ติด สกูผมมีเห็นไหมเดี๋ยวเขาเนี่ย
อืม
นอกกระตัดปุ๊บไปแล้วพี่ ออกยาก
สายบันเทิงครับสายบันเทิง เขาบอกว่าเจาะลงพื้นเร้าใจกว่าครับ เสียรถไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ โอ้ ล้อหลังเนี่ยเป็น ดิสเบรก ขอบสิบแปด ถามเจ้าของรถเจ้าของรถบอกว่าเอาของปาเจโร่มาใส่ ทำแล้วจอดครับไม่ค่อยได้ขับไปไหน ของบอกว่าเจ้าของรถบอกว่าเอาไว้ฟังหวย
โอเคแล้วอีกสามวัน
สามวันเซ็ต
นะบอสามวันถึงออก
<laughs>
ไปไหนนอกซื้อรถแค่วะ
โอ้แผงซาว รถจอดครับ ในรถก็รกๆหน่อย เดี๋ยว จะไล่ระบบใหม่ครับ ด้านในก็เป็น ตู้ หน้าสิบ
หืม รอไหน จะไปไหน แกอะไรมาเหรอ เดี๋ยวได้เหรอ
จานออดบอกเสียมเลย
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้น
จานออดบอกเสียม
ตัดยาวเหมือนข้อข้อนี่เขาเกิดนี่ไงนี่เขาเจาะติดนี่เหรอนี่เขาเสียมติดนี่เหรอ ได้เหรอ
สองข้างเลย
อืม อันนี้เขาก็
ข้างใน
นี่ก็ตัด นะอย่างนี้นี่ก็เจาะติดนี่เหรอ มันสกรูมันยาวผมเนี่ยสองนิ้วครึ่งอ่ะ อันนี้เจาะลงมาหนุ่ม เดี๋ยวได้
ฮันเหลือน <laughs> เอามาใส่เต็มเลย
เอากระตัดบ้างเอา
ฮะ
กระตัดบ้างเอานี่
อืมตัดบ้างตัดบ้างบ้างนะก็ใส่หัวท้าย
มันก็ได้นะ ไม่ต้องเสียมหลายนะ
ฮะ
<laughs> เอาเสียมแค่อยู่ก็พอละ
ตัดหางหมูด้วย อยู่ฟองไปโรงเรียนทำไมละ
อืม
ดูหัวไม้เลยเด้อ ถ้ามันเรียบๆหน่อยอยู่ด้านบนนะ เวลาเขาวางตู้ขึ้นมา
ต้องลองไม้ครับ ก็เลยเอาตู้วางบนไม้ กันแบบ น้ำไหลเข้าตู้ครับให้ตู้มันลอยจากพื้น ทำกันเองครับ อะไรจับใส่ได้จับใส่หมด
โอ้ยมาเกะมากะเอามาทำ เอามาทำอย่างมาไม่บ้า
เนาะ
ฮะ
เพชรไว้ปั้นโซนิกขายนี่
บอกไปใส่เกียงสีขาวก็เด้อ
<laughs> เอาไป เอาไปใส่เวฟหมด เอาเครื่องไปใส่เวฟ เครื่องนึงละ เอาอะไรคันนี้ไปใส่เวฟ เวฟเครื่องโซนิก
ไม่กลับมาหาผมหมดทัน หืมหืม หืม
โอ้อินเตอร์ครับอินเตอร์ นี่อินเตอร์ตัวเล็ก แรกใส่เทอร์โบเล็กครับเลยเป็นอินเตอร์ตัวนี้ ทีนี้อัพ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ใส่เทอร์โบตัวใหญ่กว่าเดิมก็อัพอินเตอร์อีกครับ
ตรงนี้แหละ
มันต้องอย่างนี้ครับนี่ ช่างออสจัดจัดให้ครับ เมื่อก่อนตอนเป็นเทอร์โบเล็กมันจะมี ได ใส่ได้สองตัวครับเมื่อก่อน นี้เปลี่ยนโบมาใส่โบใหญ่ เป็นไดตัวเดียวครับ
สิ่งไม่เสร็จ
ยังซิ่งไม่เสร็จครับ สองรถบอกยังทำซิ่งไม่เสร็จ
สิ่งสิ่งไม่เสร็จ
บาสิ่งเนี่ย
สิ่งจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ที่เหลือสายบันเทิงครับ ครับอาจารย์ออสตัดอะไรเนี่ย โอ้อาจารย์ออสตัดไม้ เอาหินเจียตัดไม้ครับ ที่แรกว่าจะเจาะแม็กเลเนอร์ครับ เสียดายครับ ก็เลยเจาะใส่กระบะแม็กเลเนอร์ไว้ เกิดวันไหนวันหนึ่ง เราอยากจะยกออก แล้วก็เชื่อมปะผุ เชื่อมปะผุตรงนี้ครับ ปะ เอาแผ่นเดิมมาปะ ปะใส่คืนเหมือนเดิม แล้วก็ยกแม็กเลเนอร์ใส่ครับ <laughs>
มึงเขาจะเลิกติดตามทำได้
ฮะ
มึงเขาจะเลิกติดตามทำได้
โอ้ ระดับสั่งออด
เรียนมาได้ถ่ายรูปปุ๊บตอนออกมา สุดท้ายตอนเสร็จปุ๊บมาหลากกากไก่ทำไมตายแล้ว โอ้โหมันเอาไข่ทำเนาะเขานี่เนาะ
สวย ใช้หินเจียตัดครับฝีมือ สุดยอดครับ ตรงตรง สนิมซิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กับช่องนายเบียร์ ชาแนล ครับ สวัสดีครับ